สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกระชังบกนะครับผม ขนาดหนึ่งคูณสามนะครับผม ความสูงก็ห้าสิบเซนนะครับผม เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่ครับผม ก็เลยลองใส่น้ำเบิ่งครับผม ว่าสิเลี้ยงหอยครับผม ตอนนี้ก็น้ำเริ่มหลายแล้วครับผม เอาพี่น้อง จังไดก็ถ้าลองติดตามเบิ่งครับผม มื้อต่อไปคลิปต่อไปพุ่นละครับผม จังสิได้เอาหอยมาลงครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ